สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Nim จะพาท่านชมที่แบ่งขายนะคะ ไม่ไกลทะเลแล้วก็มีน้ำประปาไฟฟ้าอยู่ใกล้ถนนลาดยางด้วยค่ะ ราคานี้พร้อมค่าโอนและค่าภาษีค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เราเหลืออยู่แค่ สาม แปลงที่โชว์ท่าน สาม หัวใจนี้นะคะ หนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดตารางวา หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ หนึ่งไร่ยี่สิบแปดตารางวา ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งไร่สองงานยี่สิบหกตารางวา แปดแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านชมนะคะ ว่าระยะห่างจากที่ดินไปทะเลเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ระยะทางที่ดินไปทะเลนะคะ เพียงแค่ สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เส้นทางที่เดินทางจากที่ดินไปทะเลก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ค่ะ เดี๋ยว Nim นะคะจะปักหมุดให้เป็นตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ ถ้าเราจะเดินทางไปหัวหินเนี่ย เราก็ใช้เส้นทางถนนลาดยางนะคะ ซึ่งมุ่งหน้าเข้าสู่ในตัวเมืองหัวหิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ เราสามารถจะไปชมทะเลหัวหินหรือไปห้างไปโรงพยาบาล ไปชิคาด้าได้หมดเลยนะคะ อยู่ในเมืองหัวหิน นอกจากนี้ถ้าท่านต้องการไปตลาดสดเทศบาลชะอำไปจ่ายตลาดนะคะ ไปเที่ยว ท่านก็ใช้เส้นทางบายพาสแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ในตัวเมืองชะอำได้ใน ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ เรามีวิดีโอให้ท่านชมนะคะ ก่อนที่จะถึงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นบ้านนะคะที่มีการสร้างขายที่อยู่ติดกับโครงการแบ่งขายที่ดินของเราอะนะคะ แล้วก็ท่านขับมาเรื่อยๆนิดเดียวนะคะ ท่านก็จะเข้าสู่ถนนนะคะ อันนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ที่จะเข้าสู่ที่ดินหกเมตรนะคะ ส่วนถนนที่เราได้แบ่งให้กับทางสาธารณประโยชน์ไปแล้วนะคะ หมายถึงว่าแบ่งที่ดินของเราอะนะคะ ให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรากว้างถึง แปด เมตรนะคะ บ้านที่ท่านเห็นนี่จะเป็นโครงการที่ติดกับที่ดินของเราที่แบ่งขายนะคะ ที่ดินของเราเนี่ยตอนนี้ก็เหลืออยู่ สี่ แปลงเท่านั้นเองนะคะ ที่เราได้เสนอไปในข้างต้นคลิปวิดีโอค่ะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นวิวเขาแล้วก็จะมีสายไฟอะนะคะ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะลากไฟฟ้ามาใช้ แล้วก็น้ำประปาก็เป็นน้ำประปา โดยที่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องขุดบ่อ น้ำบาดาลค่ะ ท่านจะเห็นว่าจะมีเสาสีแดงอันนี้ก็จะเป็นเขตนะคะ ของที่ดินแต่ละแปลงค่ะ มีลูกค้านะคะซื้อไปแล้วสี่แปลง ก็มีโครงการที่จะทำบ้านนะคะ ถ้าท่านใดมาซื้อที่ดินแล้วต้องการที่จะปลูกบ้านนะคะ เราก็ยินดีที่จะปลูกบ้านให้ท่านออกแบบนะคะ หรือท่านเอาแบบมาได้ค่ะ แล้วเราก็จะสร้างให้ของเราเป็นบริษัทที่ถูกต้องนะคะ ตั้งเป็นบริษัทนะคะในการปลูกบ้าน สวยเพอร์เฟกต์ราคารับประกันว่าไม่บานแน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะจะพาชมว่าถ้าท่านอยู่ที่ที่ดินท่านอยู่ใกล้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน The Tree Coffee House by เอส ซี Food นะคะ ก็จะเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟเค้กนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ดินเลยค่ะ แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งจับยวนด้วยนะคะ นอกจากนั้นถ้าท่านต้องการไปทำบุญนี่เลยค่ะ วัดทุ่งจับยวนนะคะ ท่านสามารถเข้าไปวัดไปทำบุญถวายสังฆทานนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจหรือท่านต้องการที่จะมาซื้อจับจ่ายใช้สอย ซี เจ Supermarket สาขาทุ่งเค็ดก็ให้บริการท่านนะคะ ที่ดินจะเป็นวิวเขาที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆก็จะมีสายหมอกนะคะ สีขาวๆ อากาศเย็นๆ เสียงนกร้องค่ะ บรรยากาศแถวนี้นะคะ เปรียบเสมือนเป็นบ้านพักตากอากาศที่ให้ความร่มเย็นร่มรื่น บรรยากาศดี สูดอากาศที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะ บริเวณนี้ไม่เปลี่ยวแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีโครงการบ้านตั้งอยู่ติดกับที่ดินของเรานะคะ และนี่คือทะเลนะคะ เพียงท่านขับรถมา สิบหก กิโลเมตรนะคะ ท่านก็จะได้รับชมบรรยากาศทะเลสวยๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หรือท่านต้องการที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวเพื่อนๆนะคะ ท่านก็มาที่ทะเลแห่งนี้นะคะ เป็นทะเลที่เล่นน้ำได้จริงๆค่ะ ทะเลแถวนี้นะคะก็ยังมีร้านอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ ให้ท่านได้มานั่งรับประทานอาหารชมวิวทิวทัศน์ หรือท่านจะทำอาหารมาเอง แล้วก็มานั่งปิกนิกริมทะเลได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นทะเลทางลงสาธารณะนะคะ ค่ะและแน่นอนนะคะ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จเราแบ่ง แปลงแต่ละแปลงออกมาแล้วนะคะ ได้โฉนดแล้วเป็นโฉนดลอยสามารถที่จะซื้อขายกันได้เลยไม่มีปัญหานะคะ เอกสารไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ท่านสามารถมาชมที่ดินนัดหมายกับเรานะคะ เราจะพาท่านชมที่ดินค่ะ ในส่วนของเรื่องถนนนะคะ ก็มีโครงการที่จะ เข้าไปทำให้เป็นถนนเทปูนคอนกรีตนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะตรงนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุข แล้วก็นัดเราไปดูที่นะคะ ขอบคุณค่ะ